ตาลมีเรื่องราวความประทับใจจากงาน Hidden Gem Food Festival ที่ตาลมีโอกาสได้ไปมาเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา มาฝากทุกคนกันค่ะ
YWORLD.
ซึ่งงานนี้รวบรวมสุดยอดสตรีทฟู้ดจากซีรีส์ชื่อดัง Hidden Gem บน Netflix มาไว้ในที่นี้ที่เดียว พร้อมทั้งอาหารไทยที่ถูกยกระดับจนกลายเป็น Soft Power ที่น่าภาคภูมิใจ ได้เพลิดเพลินกับเมนูสุดล้ำระดับพรีเมียม
โดยเชฟนิก ณัฐพล ภวไพบูลย์ Executive Chef และเจ้าของร้านอาหารวังหิ่งห้อย
หนึ่งในนั้นคือเมนูเด็ดที่ใช้น้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอร่อยและโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยจริงๆค่ะ และไฮไลท์ที่ทำให้ตาลประทับใจมากๆ คือการได้ชิมเมนูเนื้อย่างอร่อยล้ำหลามหนองมน ที่ราดด้วยซอสน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำค่ะ บอกเลยว่าใครที่ได้ชิมจะต้องหลงรักเนื้อย่างที่หมักหอมนุ่ม พอราดซอสน้ำปลาร้าสูตรพิเศษลงไป มันเข้ากันอย่างลงตัวมากๆเลย รสชาติกลมกล่อมเค็มนิดๆ หอมปลาร้าแบบไม่แรงจนเกินไป เรียกได้ว่าเป็นซอสที่ยกระดับเมนูเนื้อย่างพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ ซอสที่ว่านี้ผลิตจากน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำของคุณอ้อมพิไลรัตน์บริหาร กรรมการผู้จัดการบริษัทเพชรดำฟู้ดซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำปลาร้าคุณภาพ ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นกว่า 40 ปี จากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ คุณอ้อมยังบอกกับเราว่าน้ำปลาร้าต้มสุกแม่บุญล้ำไม่ได้เป็นแค่เครื่องปรุงธรรมดา แต่ผ่านการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล FSSC 22,000 และฮาลาล เป็นน้ำปลาร้าที่นำมาสร้างสรรค์เมนูทั้งไทยและต่างชาติให้มีความพิเศษมากขึ้น โดยเฉพาะในงานนี้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับ Soft Power ไทยสู่สายตาชาวโลกค่ะ และนอกจากเมนูเนื้อย่างอร่อยล้ำหลามหนองมนแล้ว งานนี้ยังมีอาหารไทยอีกหลายเมนูที่ไม่ควรพลาดค่ะ เช่น หนอยแหนมเนือง เคอรี่โต๊ะเดียว ตาตือลงเรือ ลาบเมืองสุขใจ จ๊ะไหนหมก โนหนึ่งลำปาง
บะหมี่ต้มยำน้ำใจ
ผัดไทยไร้เสียง เนื้อย่างอร่อยล้ำหลามหนองมน
ข้าวต้มบวรโกแก่
แคนดี้แมน ทุกเมนูล้วนแล้วแต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และสะท้อนความตั้งใจของเจ้าของร้าน ที่ทำให้อาหารทุกจานเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าจดจำค่ะสำหรับตาลเองการได้เห็นน้ำปลาร้าไทยอย่างน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำกลายเป็นหัวใจสำคัญของเมนู fine dining ในงานระดับโลกแบบนี้ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะ ว่านี่คือหนึ่งใน Soft Power ไทยที่กำลังเดินหน้าสู่เวทีสากลอย่างเต็มภาคภูมิใครที่ติดตาม Hidden Gem Food Festival หรือเคยชิมเมนูเด็ดๆเหล่านี้มาแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ และมาพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
YWORLD.